คือเขาฉันก็คุยกับเขาว่าฉันมีลูกยากนะเพราะว่าฉันมีติ่งเนื้อในมดลูกใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอยากจะมีลูกตลอดปล่อยปุ๊บมาทันทีแล้วอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมเชื้อพ่อแรง เป็นคือติ่งเนื้อในมดลูกหายเลยแล้วฉันจะเล่าให้ฟังตอนแรกอะด้วยความที่ฉันเป็นคนที่คือเขาฉันก็คุยกับเขาว่าฉันมีลูกยากนะเพราะว่าฉันมีติ่งเนื้อในมดลูกใช่ไหม ฉันมีติ่งเนื้อในมดลูกแล้วแต่ว่าฉันก็แบบยังคุมนะเพราะว่าฉันแบบว่ากลัวว่าติ่งเนื้อนี่มันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็บอกว่าอยากจะมีลูกตลอดแต่สุดท้ายอะ พอฉันลองปล่อยฉันลองไม่กินยาก็บอกว่าปล่อยนะปล่อยเลยนะแบบปล่อยเลยเธอเชื่อปะปล่อยปุ๊บมาทันทีแล้วอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมตอนแรกกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีได้ไงเพราะว่าติ่งเนื้อในมดลูกคุณหมอบอกว่า มีไม่สามารถมีติ่งเนื้อแล้วก็มีไข่รังไข่ในโพรงมดลูกเดียวกันได้
ไม่ติ่งเนื้อก็เอาพี่ไม่อยู่หรอกน้อง
แล้วประเด็นคือ <laughs> ทะลุติ่งเนื้อ พี่นนท์ติ่งเนื้อหาย เชื้อพ่อแรง <laughs> ประเด็นคือติ่งเนื้อในมดลูกหายเลย ติ่งเนื้อหลุดตอนไปหาคุณหมอนะคุณหมอบอกว่าอะไรรู้ปะ ไปหาปุ๊บ คุณแม่ค่ะพอดีว่าติ่งเนื้อไม่มีแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ คือทั้งดีใจทั้งช็อกมาเจอแฝดเลยโอเค ทั้งดีใจทั้งช็อกไอ้ดีใจหนึ่งคือเอาเราท้องแล้วแต่ช็อกคือติ่งเนื้อมันหายไปได้ยังไง ติ่งเนื้อหาย ทำการบ้านหน่อยทำอยากมีทำทุกวันถึงบอกว่าทำทุกวัน ถ้าโทรหาคุณหมอ คือกังวลไงเพราะกังวลมากเลยนะมัน แบบห้ามมีพี่ต้าก็โทรหาคุณหมอให้ ว่าขอเป็นคุณหมอผู้หญิงคุณหมอที่เก่งในเรื่องนี้เรื่องนี้นะ โทรหาคุณหมอเลยนะโทรหาเลยว่ามีคุณหมอไหมที่โรงพยาบาลมีคุณหมอไหมพี่ต้าโทรหาให้ เสร็จแล้วไปตรวจอีกรอบหนึ่งติ่งเนื้อหาย ติ่งเนื้อหาย เบบีทะลุ เบบีทะลุเกาะเธอ
คือสนุกก่อน
ติ่งเนื้อหาย ติ่งเนื้อหายเลยแบบหายไปเลยเรามีติ่งเนื้อคุณหมอแนะนำให้ผ่าออกก่อนเพราะใช่ใช่คือจริงๆคุณหมอบอกแล้วว่า
ไม่มีสองอย่างผ่าออกหรือไม่ก็ หาผัว หาผัวเจาะเกาะ
หาผัวเจาะเกาะ
หยอกเล่นเราเล่นครับเราเล่น